พลาดครั้งเดียวชาวเน็ตพร้อมที่จะขุดดินกลบเลยสำหรับคุณเล็ก นิลวรรณนะคะ ทุกคนเป็นอีกหนึ่งคนที่เพิ่งลาลงจากวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วเกิดประเด็นดราม่าเยอะมากๆ บอกว่าทำไม ทำไม่เหมือนกับพูด พูดไม่เหมือนกับทำ กับคำไปกับคำมาในการแบบว่าออกมาชี้แจงเหตุผลที่ลาออกจากวงนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณเล็กนะ นิรวรรณนะคะต้องขออภัยด้วยคุณเล็กนิรวรรณเขาได้มีการออกมาโพสต์ออกมาชี้แจงการอำลาลงจากวงหมอลำใจเกินร้อยในไม่กี่วันที่ผ่านมา จนทำให้มันเกิดเป็นประเด็นดราม่าอย่างใหญ่หลวงมโหฬารเลยค่ะทุกคน เพราะว่าก็มีชาวเน็ตหลายๆคนออกมา แบบว่า แบนนะคะ คือไม่เอาแล้วสำหรับบุคคลคนนี้ แล้วก็มันถือว่า คนที่เคยติดตามก็กลับไม่ติดตาม แต่ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนมีเหตุผลส่วนตัวของตนเองที่ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าจากการที่หลังจากออกมาอำลาจากวงหมอลำใจเกินร้อยเป็นที่เรียบร้อยก็คืออยู่ครบฤดูกาลทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ก็คืออยู่ครบอยู่แบบว่าเต็มรูปแบบ แล้วล่าสุดได้มีการออกมาชี้แจงเหตุผลที่แม่เล็กลาลงจากวงใจเกินร้อยค่ะ เพราะว่าเกิดดราม่ามากๆ แล้วคลิปนี้ก็โดนสาปเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ขออนุญาตด้วยนะคะสำหรับแม่เล็กนิรวรรณแฟนเพจค่ะ ให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
เรื่องที่แม่เล็กลาลงจากหมอลำใจเกินร้อย แล้วสิไปขึ้นหมอลำวงใหม่ มันมาจากสาเหตุอีหยังเนาะค่ะ จริงๆแล้วฤดูกาลหน้านี่แม่เล็กว่าสิบ่ไปลำสิเซาลำก่อน ย้อนเหตุผลหยังวะติ ยายเลาเลี้ยงหลานเลาบอกว่าเลาเมื่อย เลาเลี้ยงบ่ไหว อายุก็หลายแล้วว่าซั่น ก็เลยอยากให้แม่เล็กนี่ไปเลี้ยงหลาน อันนี้คือคำของยายเพิ่นบอกมา แม่เล็กก็เลยได้ปรึกษาหรือว่าคุยกันกับ แฟนแม่เล็กเนี่ย ว่าสิเฮ็ดจั่งใดคันยายเลี้ยงหลานบ่ไหว ก็เลยเว้ากันว่า คันจั่งซั้น สิให้แต่แฟนแม่เล็ก เอาสังกะสีไปแล่นนำใจเกินร้อย คนเดียว แล้วก็ให้แม่เล็กกลับขึ้นมาเอาหลานอยู่บ้าน บัดทีนี้ ก็ได้ลองมาเว้ายายใหม่มาปรึกษายายใหม่ว่า ให้ขอไปลองเบิ่งอีกจักวางจักคราวได้บ่ หรือจั่งใด คันยายว่ามันหนัก เจ้าของอีหลีก็จั่งค่อยเว้ากัน ก็จั่งค่อยบอกก็เลยรับปาก เอาลองไปลองเบิ่ง แล้วต่อไปสิไปข้างหน้าสิเป็นจั่งใดกะเล็กกะยังบ่ทันได้ตอบได้เนาะค่ะว่ามันสิเป็นแบบใด อันนั้นก็ให้มันเป็นเรื่องของ อันมื้อข้างหน้า ว่าเล็กสิเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดต่อ อันนี้จบเรื่องนี้เนาะค่ะเรื่องเหตุผลหนึ่งที่เป็นหยังแม่เล็กนิลวรรณคือได้ย้ายจากนั้น แล้วทีเนี้ยก็เลยได้มาอยู่หมอลำไกลบ้านนี่แหละค่ะหมอลำไกลบ้าน นั่นล่ะสาเหตุที่ได้มาขึ้นหมอลำ วงใหม่นั่นก็คือมันอยู่ไกลบ้าน แล้วก็หลายคนก็ถามมาว่า เอาแล้วเป็นหยังคือฟ้าวเปิดตัวไวแท้ ปิดวงมื้อวานแล้วมาเปิดตัวมื้อนี้ คือฟ้าวเปิดไวแท้หลายคนก็มีคำถามแล้วก็สงสัยมาในเรื่องนี้เนาะค่ะ สิเว้าว่าจั่งใดดีล่ะเรื่องเปิดตัวนี้ อันที่จริงแล้วเล็กคิดว่าแม่นว่าบ่เปิดมื้อนี้หรือว่าเปิดไวเปิดช้า จักมื้อหนึ่งก็ต้องรู้คือเก่าเดะค่ะว่าเล็กจั่งใดก็ต้องคือมันรู้แล้วแหมค่ะว่าเราได้ลงแล้ว จากนั้นแล้วแม่นเปิดช้าหรือเปิดเร็วทุกคนก็ต้องรู้คือเก่าเดะค่ะว่าเล็กสิบ่ได้อยู่นำหมอลำใจเกินร้อย คือเก่าแล้ว จั่งซี้แหมค่ะ แม่เล็กก็คิดว่าเจ้าของ ได้ทำหน้าที่เจ้าของอย่างสมบูรณ์แบบ ทำหน้าที่เจ้าของเสร็จสิ้นจนว่าจบฤดูกาลปิดฤดูกาล เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรื่องเปิดตัวนั้น มันก็อาจสิบ่ถูกใจหลายๆคนอาจจะบ่ถูกใจพี่น้องที่แบบว่าเอา ปิดมื้อวานแล้วมาเปิดมื้อนี้อันนี้ก็แม่เล็กก็ขอโทษทุกคนหลายๆนะคะที่ เฮ็ดให้ทุกคนได้ผิดหวังในโตแม่เล็ก แล้วก็ที่ เฮ็ดบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษ ขอโทษหลายๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เรื่องที่เปิดตัว อาจจะบ่ถูกใจหลายๆคนนะคะที่แบบโอ๊ยเปิดไวโพดเนาะจั่งซี้อันนี้เล็กก็ขอโทษหลายๆนะคะ บ่ได้มีหยังเด้อค่ะเด้
ประมาณนี้เลยค่ะ
อบ่ได้
ก็มีการออกมาขอโทษแล้วสำหรับการที่ทำไม่ให้ถูกใจหลายๆคน เชื่อว่าหลายๆคนก็มีเหตุผล แล้วก็เพิ่งลงจากวงใจเกินร้อยก็เปิดตัวขออนุญาตเอ่ยชื่อทางเกรียงไกร เลย ทุกคนมันก็เลยทำให้แบบว่ามีการดิวกันไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า เหตุผลข้ออ้างไหมที่จะออกมาเลี้ยงแบบว่า คุณยายเลี้ยงหลานไม่ไหวข้ออ้างตรงนี้ไหมนะคะ ถึงได้มีการลาออกจากวง ไปนั่นเองค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะคอมเมนต์เข้ามาสาปส่งเยอะมากๆเลยเข้ามาดราม่านั่นแหละค่ะถึงประเด็นนี้ คุณแม่เล็กเองยังได้มีการบอกต่ออีกว่าสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองและทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง มีชาวเน็ตเข้ามาตั้งคำถามบอกว่าถ้าบอกว่ายายเลี้ยงหลานบ่ไหวแต่ทำไมไปขึ้นวงใหม่ ล่ะนะคะ ฟังไม่ขึ้นเลย กับคำตอบเสียดายที่แบบว่าลงตอนอายุแบบว่าประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็ทางแม่เล็กก็บอกว่าทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงและมีเหตุผลค่ะ ทราบอยู่ค่ะว่ามีที่ใหม่มีเงินเยอะกว่าไม่ต้องอ้างเหตุผลอื่น แต่เคารพการตัดสินใจ ใครก็อยากเลือกเงิน แม่เล็กก็บอกว่าอ้างเหตุผลอื่นมันบ่ได้ค่ะ อันนี้แค่สงสัยนะคะ คนสงสัยเยอะแยะมากมายสำหรับเรื่องนี้ พูดเป็นดราม่าเลยว่าสำหรับเรื่องนี้มันคือสิบอมันสิคือใจเกินร้อยบ่ล่ะนะคะสำหรับการแบบว่าไปอยู่วงใหม่ ก็มีการออกมาพูดเยอะแยะมากมายสำหรับดราม่านี้ บ้างก็เข้ามาพูดเยอะแยะแบบว่า คือเลิกติดตามแล้วจะไปอยู่ไหนก็ไปนะคะ คือสาบส่งเลยก็มีสำหรับประเด็นนี้ เป็นสิทธิ์ของเจ้าค่ะ สิทธิ์ของค่อยคือจะเลิกติดตาม แล้วก็บอกว่าง่ายๆจ้าวงใดใจแพงกลับไปวงนั้น นี่คือการออกมาดราม่าของทางชาวเน็ต แต่เชื่อว่าทางแม่เล็กก็มีเหตุผลของตนเองนั่นแหละค่ะ ทุกคนทางบอสบอยก็ได้มีการมาเคลื่อนไหวตามโพสต์ที่แปะไว้เลย ก็เคลื่อนไหวบอกว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติเขาก็ทำงานครบฤดูกาลแล้ว แล้วก็มาพูดถึงการ ออกไปมันก็แบบว่าไม่ได้เกิดปัญหาภายในวง วงก็มีงานเยอะ มีการันตีเยอะนะคะ แค่เรื่องนี้มันก็เกิดดราม่าขึ้นมา แต่ใดๆก็ตามแต่เขาก็ได้มีการยกมือขอโทษแล้วสำหรับประเด็นนี้ แล้วการบอกว่าไปอยู่หมอลำแบบว่าไปอยู่กับวงใกล้บ้าน อาจจะได้กลับบ้านบ่อยๆ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาแบบว่า พูดขึ้นมานะคะ ให้เราได้เข้าใจกับเหตุผลที่ได้มีการลาลงจากวงหมอลำใจเกินร้อย และต้องบอกในมุมมองของนางสาวหนึ่งที่ได้มีการอ่านข่าวหมอลำมา ต้องบอกเลยว่า แทบทุกคนน่ะ ที่ลงจากวงเก่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตามสุดท้ายก็ไปขึ้นวงใหม่ค่ะ นอกจากว่าคนคนนั้นจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆ อาทิเช่นพี่ก้อยชาลินีที่แบบป่วยจริง ลงจริงไม่ต่อวงอื่นจริง แต่บางคนนะคะบอกว่าไปเรียนหมอบ้างแหละรักษาตัวบ้างแหละ ไปเรียนต่อบ้างแหละแต่ก็ยังไปขึ้นวงอื่น อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ายังไงการเป็นหมอลำก็ไม่พ้นการเป็นหมอลำอยู่ดีค่ะทุกคนเพราะว่าเขารักในสายอาชีพของเขานะคะ ยังไงไม่ว่าจะไปอยู่ไหนก็ฝากติดตามด้วยสำหรับใครที่เลิกติดตามไปก็อาจจะไม่เป็นไรนะคะ เขาอาจจะไปหา FC ฐาน FC ในหมอลำเกรียงไกรอีกระลอกหนึ่งก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ